สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะพามาดูหมากระเป๋าของแท้เลยนะคะ ก็ดี ไปอยู่ ไปอยู่ หมากระเป๋าของแท้เลยค่ะ คือมันจะชอบอยู่แต่ในกระเป๋านะคะ หมากระเป๋าอันนี้นะคะ ก็จะให้ดูว่า ความรกของรถดิฉันนั้น ข้างนอกอาจจะดูเป็น BM แต่ข้างในก็คือรถ10ล้อดีๆนั่นเองค่ะ โอ้โอ สวัสดีค่ะ ก็จีสวัสดีลูกถอนสายบัวทุกคนค่ะ ขอคารวะจ๊ะเออุ๊ย คืออันนี้วันนี้นะคะ เราก็จะเอาก็จิ มาใส่ในกระเป๋า แล้วก็จะทำยังไงดีกลัวว่ากระเป๋าเนี่ยมันจะล้มใช่ไหมจะคว่ำใส่ก็เลยจะต้องมีการรัดเข็มขัด พอป้องกันการกระเด็นกระดอนเดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นหมาบินนะจ๊ะ เป็นโอเคอย่างนั้นเราก็จะต้องปิดก่อนค่ะก็จีลงไปลูกก็จีลูกดีมาก มากระเป๋านี้สะดวกมากนะคะท่านผู้ชมขา มันสามารถถ้าจะเห็นว่ามันเนี่ยดูสิ กระเป๋าเดินทางคือไม่อยากจะบอกว่าดิฉันก็พยายามหลบๆเอากระเป๋าหมาไปทุกที่เท่าที่ทำได้นะคะคนรักหมาทาสหมาทาสแมวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนั้นเราก็จะมีการรัดเข็มขัดเหมือนกับคนเลยกันทีเดียวนะคะ รัดเสร็จปุ๊บจำเริญค่ะดูค่ะแล้วมันจะรัดได้ไหมคะนะดูจากอันนี้นะ <laughs> เราก็ต้องมารัดตรงนี้ นั่นแหละจ้ะ พอเสร็จทำยังไงอ้าวทำไมมัน ต้องมีการตึงสิเธอ ค่ะแล้วก็อย่างนี้ไปนะคะปึ๊บ มันจะไม่เป็นใจเลยเชือกนี่ก่อน ค่ะแล้วพอเสร็จนะคะก็จะเจอเด็กคนนี้ว่ามันคงไม่มันไม่ได้หนีบหนูนี่บี้แบนใช่ไหมลูกไหนดูซิก็ดีมากแม่มาหาแม่ โอเคอยู่เพราะว่าถ้าอยู่เอารถเอาหมาไว้ในกระเป๋าโอ๊ยก็จีเดี๋ยวลูกเดี๋ยว คือถ้าเอาไว้ตรงไม่รู้จะไว้ไหนดีคุณผู้ชมคะก็เลยต้องไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ดูปลอดภัยดีด้วยโอเคนะคะแล้วเราก็จะอ้าวหาวนะถึงเวลานอนแล้วอุ้ยกินอิ่มนอนหลับดีมากเลยค่ะก็เดี๋ยวถอยไปก่อนนะคะท่านผู้ชมคือแต่ก่อนก็ไว้ตรงนี้ทีนี้ไว้ตรงนี้มันก็จะดูแบบ เหมือนหลบๆแอบๆนางอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะ ออกไปด้วยประการชนิดนะคะบ๊ายบายค่ะ